เอาละค่ะมาดูข่าวของเราดีกว่านะคะ ข่าวแรกไปดูน้องดีน่าแคโรไลน์กันค่ะ เขามาเผยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องกระแสซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ตัวเองเล่นทางช่องอมรินทร์ทีวีค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้นะคะเขารับบทเป็นแบบสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษด้วย เป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรมที่สำคัญเป็นซีรีส์ยูริที่ FC ต่างชาติเนี่ยชื่นชอบมากจริง ๆ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นนะคะรวมไปถึงบทบาทในเรื่องนี้ มันจะแตกต่างจากตัวจริงจากน้องดีน่าขนาดไหน เอาเป็นว่าเราไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ซีรีส์ที่กำลัง on air อยู่คือกัษธิษฐานค่ะ I'm Your Moon The Series นะคะ ทางช่องอมรินทร์สามสิบสี่ ค่ะ ในเรื่องนะคะ น่ารับบทเป็นเฟียสค่ะ หรือว่าชื่อเต็มคือเฟียสลิเลียนคอฟอร์ดนั่นเอง เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะคะ ในเรื่องรับบทเป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรมที่เขาใหญ่ค่ะ จริงๆ แล้วเป็นซีรีส์เรื่องแรกของน่าเลยที่น่าไป cast มานะคะ แล้วก็คือรู้สึกว่าเป็นอ่าหลังจากที่น่าอ่านบทแล้วเนี่ยน่ารู้สึกว่าน่าต้องขอบคุณโอกาสนี้มากๆเลยที่ให้โอกาสน่าเนี่ยได้เล่นซีรีส์ที่เป็นบทบาทที่คล้ายตัวเองมากขนาดนี้ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้รับบทบาทที่คล้ายตัวเอง แล้วก็มีความเป็นตัวเองสูง รู้สึกว่าเหมือนแต่ว่าด้วยความเป็นตัวเองเนี่ยค่ะ มันก็มีความ challenge อยู่ในนั้นด้วย เพราะว่าในการที่จะสร้างอีกตัวละครขึ้นมาที่คล้ายคลึงกับตัวเรา มันก็จะต้องเหมือนมีสร้างตัวละครออกมาอีกตัวให้มันมีชีวิตด้วย แต่ว่ามันก็ต้องไม่คล้ายเราจนเกินไป มันก็มีความยากและความง่ายอยู่ในนั้นปนกันไปค่ะ เรียกไม่เรียกว่าหนักใจดีกว่า เรียกว่าสนุกมากๆเลย เพราะว่าด้วยความที่น่านะคะ มาจากสายโฆษณา โฆษณาเขาก็จะมีบทเป็นบทพูดเป็นแบบสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเป็นซีรีส์เนี่ยเขาก็จะมี dialogue ที่ค่อนข้างยาว ทีเนี้ยสิ่งที่ยากและท้าทายมากๆเนี่ยก็คือเอ่อการที่จะทำยังไงให้การอ่านหนึ่งประโยคของเราเนี่ยมันดูมีชีวิต แล้วมันดูแตกต่างจากคนอื่น ซึ่งน่าทำการบ้านหนักมากๆในตรงนี้ก็คือบางทีน่านั่ง slash ประโยคเลยว่าประโยคเนี้ยควรรู้สึกยังไง ควรมองไปตรงไหน เราควรรู้สึกยังไง แล้วก็น่าเพิ่งได้เรียนรู้เลยว่าการที่จะเล่นซีรีส์หรืออ่านบทซีรีส์เนี่ยไม่ใช่แค่อ่านของบทตัวเอง แต่คืออ่านบทของทุกคน อ่านทั้งเรื่อง อ่านทั้งเล่มเพื่อให้ได้เข้าใจความรู้สึกที่มันติดต่อกัน น่ารู้สึกว่าน่าอินไปกับมันมากๆ น่ารู้สึกว่าช่วงที่ถ่ายทำอะค่ะ น่ารู้สึกว่าน่าเป็นเฟียสจริงๆ แล้วน่าก็รู้สึกว่าน่าถ่ายทอดออกมาได้ เอ่อ คนเรียกน่าเป็นเฟียสเนี่ยก็คือน่าจะดีใจมากๆที่คน คนบอกว่าเฟียสคล้ายหน้าหรือหน้าคล้ายเฟียสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าน่าตั้งใจสร้างตัวตนตัวละครนี้ออกมาจริงๆ เอาจริงๆเสียงตอบรับคือเกินคาดมาก คือน่าไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อนว่าน่าจะมีแฟนคลับต่างชาติอะ <laughs> ใช่ค่ะ ก็ ก็ยอด ไอ จี เนี่ยขึ้น แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นต่างชาติเยอะมาก แล้วก็ เออใช่ แล้วก็ยอด Twitter เมื่อก่อนน่าไม่เคยเล่น Twitter เลย แล้วก็น่ามาเล่น Twitter ครั้งแรก ก็คือคนติดตามหน้า คนแบบว่า และที่น่ารักมากที่สุดเลยคือมีคนแท็ก story มาหาทุกวัน มีคน reply story มาหาทุกวัน ทุกครั้งที่เราลงอะไรเนี่ยจะมีแรง support หรือว่ามีใครแบบพิมพ์มาหาตลอด แล้วน่ารู้สึกว่ามันเป็น กำลังใจที่น่ารักมากๆ ที่น่าไม่เคยมองข้ามเลยค่ะ น่าจะตอบทุกคอมเมนต์ตอบทุกข้อความเลย ประสบการณ์ก็คือหนึ่งเลยเนี่ยคือการที่เราได้รู้ว่าโอเค เราได้รับบทบาทซีรีส์เรื่องหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเราแสดง แต่คือเราต้องสร้างมันให้มันมีชีวิตขึ้นมา จะทำยังไงให้เรากลายเป็นนักแสดงที่คนมองว่าเราคือนักแสดงที่เก่ง ไม่ใช่แค่เป็นแบบดาราคนหนึ่ง น่ารู้สึกว่าสิ่งที่มันมากกว่านั้นคือน่าไม่ได้อยากเป็นแค่ดารา น่าอยากเป็นนักแสดงที่คนชมว่าแบบน่าแสดงเก่ง สนุกครบรสแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นความจิ้นความอิน ความแบบว่าดุดัน ความแบบว่าร้ายอะไรอย่างเงี้ยก็คือครบรสมากๆ และที่สำคัญนะคะ ซีรีส์เรื่องแรก ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ยูริที่น่าเล่นหญิงหญิง ก็อยากฝากแฟนๆทุกคนนะคะ ที่ไม่ว่าจะ support น่าอยู่แล้ว หรือว่าเพิ่งมาเห็นหน้าใหม่ๆนะคะ ก็คืออยากฝากให้เอ็นดูน่าด้วย แล้วก็ติดตามช่องทางการติดตามของน่าด้วยนะคะ
แหม่ถือได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของน้องนะคะ แล้วก็ใจช่วยด้วยนะคะ เชื่อว่าความตั้งใจของน้องจะทำให้ละครเรื่องนี้ปังแน่นอนค่ะ